โดราเอมอนตอนเครื่องเปลี่ยนคุณสมบัติวัตถุดิบ
เฮ้ยชับ
ฮะ
นั่นไง
โอ้ย
เอาอีกจนได้ไง
โอ้ย
อ่า
โอ้ยแย่ชะมัดเลยแฮะ
เออ
อืม
อืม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 
เฮ้ย เฮ้ยฉันต้องเป็นคนเก็บอีกแล้วเหรอ
อืมอืม
เฮ้ยอีกแล้วเฮ้ยต้องทำแตกอีกกี่รอบเธอถึงจะพอใจเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
เฮ้ย
ผมเองก็เหนื่อยใจเต็มที่แล้วล่ะครับ
ดูดูมันพูดแหมทำผิดจนเหนื่อยใจเหรอโอ้ยขอสักเปี้ยงเถอะ
โอ้ยโกรธจนหน้าแดงเลย เขาว่าทำกระจกแตกแล้วยังมีหน้ามาพูดว่าเหนื่อยใจอีกโกรธแบบสุดๆไปเลยล่ะ
เอาเป็นใครเขาก็โกรธอยู่แล้ว
กระจกมันผิดเองนี่นะที่ไปตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะถ้าไม่อยากให้มันแตกก็เปลี่ยนไปใช้แผ่นเหล็กแทนสิ
ฮะแผ่นเหล็กเหรอเออจะอาจริงสิ
จะเอาแผ่นเหล็กออกมางั้นเหรอ
อืม เครื่องเปลี่ยนคุณสมบัติวัตถุดิบ มันจะเปลี่ยนวัตถุดิบของสิ่งต่างๆได้นะเช่นเปลี่ยนไม้ให้เป็นกระดาษ เปลี่ยนผ้าเป็นโลหะหรือว่าเปลี่ยนแก้วเป็นพลาสติกเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยล่ะเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนประตูให้เป็นผ้านะ เจอนี่
หืม
นี่
โอ้ยจริงด้วย
แหมโจรอาละวาดอีกแล้วโลกนี้ชักอยู่ยากจริงๆ
เปลี่ยนกระดาษนะให้เป็นแก้ว
เอาละอืม
เอ๊ะโอ้โหสุดยอดไปเลย
ถ้าใช้ไอ้นี่เนี่ยเปลี่ยนกระจกหน้าต่างบ้านคุณคามินาริให้เป็นเหล็ก
ก็เล่นเบสบอลได้อย่างสบายใจแล้ว
ฮ่า กระจกบานนี้เนี่ยนะที่แตกเป็นประจำเลย
อืม เอาละเปลี่ยนกระจกให้เป็นเหล็ก อืม
อ่าตอนนี้ก็เรียบร้อย
อ่ะ
ว่าไงนะกระจกไม่แตกอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
อืม
มันจะง่ายดายขนาดนั้นเชียวเหรอ
เดี๋ยวมาลองทดสอบกันนะ จะจะอ่า
เฮ้ยเฮ้ยก้อนขนาดนั้น
เฮ้ย
โดราเอมอนมันไม่ใหญ่ไปเหรอ
เลยเหรอ
อย่าห่วงนะเป็นเหล็กแล้วนี่นะเอาละหนึ่งสองสาม
เอ้ยหวัดเสียว
อ้าเปลี่ยนก่อนละ
ไปดีกว่า
โอ้โหเสียงโครมเบลเลอร์พวกเธอทำแตกอีกแล้วแหละ
กึกกึ๋ย
ครั้งนี้ไม่แตก
ฮ่าเห็นไหม
ฮะ
เฮ้ยแบบนี้ก็เล่นเบสบอลได้อย่างเต็มที่แล้วไม่ต้องกลัวกระจกแตก้
เย เอาเลยใจแอนใช้ไม้ตีแบบพิเศษของฉันหวดให้ปลิวไปเลย
อืมไอ้เต็มที่
เยอะ
โอ้โหเฮ้ย
อ่า ไม้ตีแบบสั่งทำพิเศษของฉันน่ะ
คือฉันเผลอออกแรงมากไปหน่อย
เฮ้ย
แต่มีปัญหาหรือเปล่าลูกไฟ
อ่าไม่มีครับ
น่าน่าน่า
เวลาแบบนี้มันต้อง
<laughs> ไอ้นี่ก็ได้มั้ง เอาไอ้นี่ม้วนแบบนี้ แล้วจากนั้นก็
อ่ะอ่ะนี่
ลองใช้ไอ้นี่ตีดูสิ
ของแบบนั้นมันจะไปใช้ตีได้ยัง
ของแบบนี้มันตีได้ยังไงล่ะไฟ
เอานะลองหน่อยนะ
ไงเล่า
เฮ้ย
คิดซะว่าโดนหลอกก็แล้วกัน
เฮ้ยเอานะฮึบ
ไงโอ้ไม้โลหะนิดนาอุ้ยไม่เลวเอา
โอ้โอ้
สไตร์เอา
ถ้าแกตีไม่ได้อีกเราแพ้แน่รู้หรือเปล่า
ก็บอลมันเร็วเกินไปนี่นะ
เออ นี่แน่จงกลายเป็นลูกโป่งซะ
เอ๊ะ อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นี่แน่
โอ้โห
โอ้
โอ้ยไปได้ไง
ไอ้ดีละคะแนนพลิกในทีเดียวแน่แบบนี้ชนะ
ตีได้
เฮ้ย
เออ
แล้ว ดูสิลูกบอลกระทบกับไม้ของฉันเต็มๆเลยอะ
เออเออ
รีบๆวิ่งไปเซ่
พูดมากรีบๆวิ่งเขาแซ่
เอาเหรอเออจริงจริงด้วย เออ
เอาจบการแข่งขันโถ่เอ้ยอุตส่าห์มีโอกาสแท้ๆเฉียว
แกนะแก เฮ้ยป้าโนบิตะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หยุดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหนื่อยเลยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนี่โนบิตะทำอะไรของนายอ่ะ
อยู่ไหนโนบิตะมา
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะอ่ะจะ
หยุด
จะ จะ
โนบิตะ
เย้ นี่แกนะแกทำฉันแพ้เหรอ
เฮ้ย
ตื้อชะมัดเลย
ไอ้
เออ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 
อะอะไรเนี่ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 เอ้ยไปไม่ได้ด้วยไอ้ไอ้ไอ้
เออ เอ้ยใบไม้กลายเป็นเหล็กเฉยเลยอ่ะ
แกนะแกพอของพิเศษอันนั้นใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเหนื่อย
โอ้ย ลิ้นห้อยเลย
ไม่เห็นจะต้องโมโหขนาดนั้นเลยนี่
โนบิตะจ้า
ฮะฮะ
อ่ะชิซุกะ
เฮ้ย
<laughs> ดูสิ ฉันเอากระดาษมาทำน่ารักใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ฮ่าฮ่า
ถ้าอย่างนั้นก็
ทำให้มันใส่ได้จริงๆดีกว่า
เอ๊ะ
เอาดิตึก
โอ๊ย <laughs> ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ชิซุกะดีใจใหญ่เลยเนอะ
เออเออเออ
ยับ
อะไรอะไรอะไรเออ
เวรแล้วเวรแล้วสัญญาณดังรีบไปเร็วเข้าเร็วเร็ว
อ๋อ
รีบไปรีบไปรีบไป
ฮะ ใจ
นี่อ๋อ
โอ้
อ้าวเฮ้ยทำอะไรของแกอยู่เนี่ย
เฮ้ยเงินหล่นเงินหล่นปัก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 
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยซุ่มซ่ามจริงเลย
โจรปล้นธนาคาร
เฮ้ย
รีบๆเก็บเข้าสิ
เอาเอา ฮะ
เร็วหน่อยได้ไหม
ได
อ๋อจริงจริงจ้ริงเอา
อึ๊บนี่
เร็วเอาเงินใส่กระเป๋าแล้วรีบวิ่งทางนี้
ยื บ
ทางนี้แล้ว
อะฮือ โอ้
เฮ้ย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 
ยโอ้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 ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไรของแกอีกล่ะ
เฮ้ยโดนดึงโดนดึงอะไรเนี่ย ฮ่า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 เฮ้ยอะไรกันเนี่ยฮะมันไม่ไปอ่ะ
เจ้าบ้านี่มัวทำอะไรอยู่อะฮะ
เนี่ย กระเป๋ามันกลายเป็นเหมือนยางเลยมายืดดึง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 เนี่ยฮะ
เจ้าโง่ไอ้ก็อุ้มกระเป๋าไปดิเร็ว
เออจริงด้วย
ฮะ
ฮะ
อุ้มกระเป๋าเออใช่ทำไมคิดไม่ออกนะ
ก็แกโง่แต่ฉันฉลาดไง
อ้าวใช่ใช่เอาเอา
เฮ้ยห้ามเอาไปนะห้ามเอาไปเอาไปนี่
เอาเดี๋ยวเถอะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เจอ
เออเออ
เฮ้ยช่วยหน่อยแล้วอุ้ย
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวเฮ้ย
เออโดราเอมอน
โอ้ยโอ้ย
เป็นยังไงบ้างอะ
เจ็บมากไหม
อะไรกันเป็นยังไง
เออเออนี่พวกโจรมันปล้นธนาคารไม่ใช่เหรอเนี่ย
ฮะ ฉันว่าเอาเจ้านี่ไปเป็นตัวประกันแล้วรีบหนีกันดีกว่าแล้วเข้า
เจอ
เออแกนี่หัวดีจังเลยนะคู่หู
แน่นอนก็ฉันฉลาดนี่
อ๋อ เอ้ย
รถมารับเราแล้วไปเร็ว
อึ๊บเฮ้ย
เอ้ยช่วยด้วย
หุบปากแล้วขึ้นรถไป
เฮ้ยไป อึ๊บติดตัวก่อน
อย่า
โอ้
เอาเฮ้ย
โหเออ
แกต้องไป
เออแย่แล้วเรียกตำรวจสิเรียกตำรวจแล้วเข้า
ไอ้
ฮะ
เอ้ย
ฮะ
หยุดนะ ตามตามตาม หยุดไอ้ทำให้รถกลายเป็นกระดาษจึ๊บนี่นะ
ว้ายเฮ้ยนี่มันรถยนต์หรือว่ารถกงเต็กเนี่ย
ดีๆได้ไหมเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรโอ้ยกล้อด้วย
ทำไมมันเบาอะ เหมือนรถมันจะลอยเลยนะ
นั่นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนรถกงเต็กเลยอ่ะ
เออเออเอออ้าว
เฮ้ย โอ้เชงเม้งพอดีด้วยมามาไปเออ
อ้าวอ้าวเฮ้ยอ้าว บ้าแล้วเออ
เออ
เออ
รถกลายเป็นกระดาษได้ยังไงเมื่อกี้ยังเป็นโลหะอยู่เลย
นั่นดิโอ้โหโอ้ย
แหม แย่จริงๆจะฮะ
อ้าว
เฮ้ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยไปก่อนดีกว่า
เสียงหวอมานี่แล้วไอ้หนู
จะไปไหนอย่างนั้นเหรอ
หนวกหูนะไม่ต้องพูดตามฉันมา
เฮ้ย
โอ้ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้วอ่ะ
เร็วเข้า
เฮ้ย
วิ่งเร็วเข้า
เออเหนื่อยอ่ะ
โนบิตะ
เหนื่อยก็ต้องทน
อืม
เออทนว่าไงล่ะมัน
ขึ้นมา เร็ว วิ่งเร็ว
ไปไปไป
ไม่ไหวแล้ว
เร็วเข้า
โอ้ย
ที่นี่ไม่มีลิฟต์ต้องขึ้นกระได
โอ้ย
เร็วเร็วขึ้นมา เร็ว
ก็แล้วอยู่แล้ว
นี่
อ่า
เราเป็นโจรมีระดับ มีฮอมารับด้วย ไม่ใช่โจรกระจอกนะ
น่าเห็นไหมเหมือนโมไหมล่ะฮะแต่ไม่ได้โมฮ่า
มาเจ้าหนูแกต้องไปกับฉันด้วย
ไปไปไหนอีกล่ะ
พวกฉันจะจับแกเป็นตัวประกันไง
เหรอ
จากนั้นก็จะบินหนีออกนอกประเทศบอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่โจรกระจอก
อืม โอ้โห
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
ยืนยันว่าแกหัวดีคูณสอง
โนบิตะ
โดราเอมอน
ไอ้ใคร รีบขึ้นฮอขึ้นไปเลย
ช่วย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 ด้วยช่วย
เฮ้ย
เร็วเข้า
ด้วย โดราเอ
เฮ้ย
โนบิ
ไม่ต้องสนใจอะไรใครทั้งนั้นขึ้นไปเลย
โนบิตะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นไป
เฮ้ย เจ้านี่มันตื้อจริงๆ
ขึ้นไปบอกให้ขึ้น
ใครจะยอมกันเล่าเปลี่ยนหอเป็นดินเหนีย
ขึ้นไป
ว
นี่นั่งฮอฉันโจรมีระดับ
ทำไมไม่บินขึ้นสักทีอะทำไมไม่ไปอะทำไมไม่ไม่ไป
อ้าว เฮ้ย ใบพัดทำไมมันหนืดหนืดยืดยืดอย่างนั้น
เออเออใช่
อ้าวเออ ว้า
อุ้ย
ยใบพัดกลายเป็นดิน
ว้า
โดราเอมอนขอบใจมากเลยนะ
เหนียว
โนบิตะโนบิตะ
โอ้ยดีใจจังเลย
ว้า
ช่วยโจรด้วยครับแหวกว่ายกลางอากาศ
อ่า อ่าเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตาย
เอาไงดีอะ
ช่วยโจร
เฮ้ย
จะให้ฉันทำยังไงเล่าจะให้ทำยังไงเล่าเหรอ
ด้วยครับ โอ้โห
อ้าวตก
เอ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย
ช่วยโจรฉลาดด้วย
เอ้ย
ช่วยด้วยแล้วแล้ว
ครับโจรฉลาดกำลังจะตายแล้ว
ช่วยตัวเองเหอะ
โอ้โหพื้นดินครับปัก
ยุบ
เออ เฮ้ย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนุ่มดีจังเลย
ฉันน่ะเปลี่ยนพื้นดินให้กลายเป็นสายไหมนุ่มๆไง
โอ้ยกลัวจะตายนึกว่าตายแล้วนั่นเนี่ย
พื้นดินเป็นสายไหมเดี๋ยวก็กินซะหรอก
เออ
ผมเป็นโจรฉลาดครับ
บายฉลาดก็ไปเข้าคุก
มันมีประโยชน์มากใช่ไหมเล่า
เอามานี่
เอ้ย
ยืมลองใช้หน่อยนะ
จะใจแอน
เฮ้ย เอาคืนมานะ
ต้องกดตรงไหนบ้างล่ะเนี่ยปรับปุ๊บจุกจึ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 กเนี่ยมั้ง เออนี่ ยาย บ้าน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 ของฉัน มันจับยุยี่มันตุกพลาสติกเลย
จะ
เออทำให้เหมือนเดิมทีโดเรมอน
เอ้ย อ่ะรู้แล้วแล้วนะอ่ะเออ อืมอืม เพราะนายเนี่ยดันไปกดมั่วๆมันก็เลยพังแล้วล่ะ
หยุดพูดแล้วก็ช่วยก่อนเถอะนะ
อืม เอาเชือกแขวนไว้จนกว่าเครื่องจะซ่อมเสร็จแล้วกัน
รีบๆซ่อมสินะขอล้าง